ครูกุ๊กได้ปลาซิวหางแดงมาจ้า ไปจ้าไปทำส้มปลาน้อยกันจ้า ครูกุ๊กรับประกันเลยจ้า ส้มปลาน้อยของครูกุ๊กไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนจ้า ครูกุ๊กใส่ข้าวจ้า ข้าวคั่ว กระเทียม เกลือ คั้นกันเลยจ้า คั้นเสร็จเรียบร้อยจ้า เก็บใส่กระปุกก่อนนะจ้ารอให้ครบสามคืนค่ะ ค่อยมาปรุงนะจ๊ะ แพ็คใส่กระปุกเสร็จเรียบร้อยจ้า หมักไว้ให้ครบสามคืนค่ะ ค่อยเอามาปรุงนะจ๊ะ ส้มปลาน้อยปลาซิวหางแดงแบบยังไม่ปรุง สำหรับลูกค้าที่จะเอาไปปรุงเองจ้า ครูกุ๊กก็มีจำหน่ายค่ะ ขนาดบรรจุอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกรัมราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาทจ้า แบบยังไม่ปรุงกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ครูกุ๊กได้ปลาซิวหางแดงมาจ้า ไปจ้าไปทำส้มปลาน้อยกันจ้า ครูกุ๊กรับประกันเลยจ้า ส้มปลาน้อยของครูกุ๊กไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนจ้า ครูกุ๊กใส่ข้าวจ้า ข้าวคั่ว กระเทียม เกลือ คั้นกันเลยจ้า คั้นเสร็จเรียบร้อยจ้า เก็บใส่กระปุกก่อนนะจ๊ะ รอให้ครบสามคืนค่ะ ค่อยมาปรุงนะจ๊ะ แพ็คใส่กระปุกเสร็จเรียบร้อยจ้า หมักไว้ให้ครบสามคืนค่ะ ค่อยเอามาปรุงนะจ๊ะ ส้มปลาน้อยปลาซิวหางแดงแบบยังไม่ปรุง สำหรับลูกค้าที่จะเอาไปปรุงเองจ้า ครูกุ๊กก็มีจำหน่ายค่ะ ขนาดบรรจุอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกรัมราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาทจ้า แบบยังไม่ปรุงกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส้มปลาน้อยปลาซิวหางแดงที่ครูกุ๊กยังไม่ปรุงนะจ๊ะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ปริมาณของเขาอยู่ที่สามร้อยกรัมจ้า คุณลูกค้าสนใจสั่งทักแชทได้เลยค่ะ กระปุกละหนึ่งร้อยส้มปลาน้อยอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวย คุณลูกค้ารับประทานด้วยความสบายใจรับประทานด้วยความมั่นใจเลยค่ะ ครูกุ๊กไม่ใส่สารกันบูดจ้า ครูกุ๊กหมักให้ครบสามคืนก่อนนะคะ ค่อยมาปรุงจ้า คุณลูกค้าท่านใดสนใจสั่งทักแชทได้เลยค่ะ ครูกุ๊กจำหน่ายอยู่ที่กระปุกละห้าสิบบาทจ้า บริการส่งขนส่งทั่วประเทศไทยเลยจ้า ส้มปลาน้อยปลาซิวหางแดงที่ครูกุ๊กยังไม่ปรุงนะจ๊ะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ปริมาณของเขาอยู่ที่สามร้อยกรัมจ้า คุณลูกค้าสนใจสั่งทักแชทได้เลยค่ะ กระปุกละหนึ่งร้อยส้มปลาน้อยปลาซิวหางแดง แบบยังไม่ปรุงอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวย ขนาดบรรจุอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกรัม ราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ส้มปลาน้อยปลาซิวหางแดงแบบยังไม่ปรุงอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวยค่ะ คุณลูกค้ารับประทานด้วยความสบายใจเลยค่ะ ครูกุ๊กบรรจุอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกรัมราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาท